สวัสดีครับ ผมเล็กปอรุ่งเรืองออโต้นะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับปอรุ่งเรืองออโต้ส่งรถทั่วไทยไปทุกที่ที่มีทาง วันนี้เป็นวันที่ สามสิบ ตุลาคม หกห้า ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเศษๆหน่อยๆ ผมจะขับรถ Volvo สองพันสิบสอง คันนี้สีดำ รถสภาพสวยครับ ไปส่งให้คุณลูกค้าชื่อคุณไพจิตรอยู่จังหวัดกระบี่นะครับ รถตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้วอบโอโซนพ่นฆ่าเชื้อนะครับ เตรียมส่งมอบให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราจะดูภายนอกกันครับ ครับ ภายนอกรถเป็นตัว Volvo แวนนะครับ ทะเบียนสวยด้วยนะครับ อันนี้ รถพร้อมแล้วครับยางเยอะโอเคดีอยู่ครับผม ผมจะออกเดินทางประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งเนี่ยฮะคิดว่าถึงลูกค้าเออประมาณห้าทุ่มครึ่งครับ สิบสองชั่วโมงแวะแวะการทานกินข้าวด้วยนะครับ ฝากคุณลูกค้าที่ติดตามผมและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ให้เดินทางไปส่งลูกค้าโดยสวัสดิภาพและปลอดภัย และเป็นกำลังใจให้กับผมเล็กปอโลโต้ยืนยันจะค้าขายแบบซื่อสัตย์โอเคครับผม ตอนนี้เออเป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงสิบห้านาทีนะครับ ผมจะเริ่มขับรถไปจังหวัดกระบี่เออใช้เวลามาเดินทางเออประมาณแปดร้อยกว่าโล ผมใช้เวลาเดินทางเออแวะนู่นแวะนี่ประมาณสิบสองชั่วโมง ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เล็กปอรุ่งเรืองออโต้ยืนยันค้าขายแบบซื่อสัตย์ขอบคุณนะครับ บ๊ายบายตอนนี้เราจะเข้าสู่ชุมพรนะครับ ตอนนี้ประมาณบ่ายสามโมงเศษๆแล้วครับ อีกประมาณสามทุ่มได้ถึงบ้านลูกค้าครับผม ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงยี่สิบนาทีนะฮะ ตอนนี้เราเหลืออีกประมาณแปดสิบแปดโลเออถึงสุราษฎร์ ถ้าถึงบ้านลูกค้าเอออีกประมาณสามทุ่มกว่าอีกสองร้อยกว่าโล ตอนนี้เออขับออกมาแต่สิบเอ็ดโมงครึ่งเดินทางมาเจ็ดชั่วโมงแล้วครับ และปั๊มน้ำมันแค่สามเที่ยว เติมน้ำมันไปสองรอบ ประหยัดมากครับคันนี้ ตอนนี้เออฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมเล็กปอรุ่งเรืองออโต้นะครับ ตอนนี้เออผมมาถึงบ้านคุณลูกค้าที่สมภพกับพี่ไพจิตรนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มจะครึ่งแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมได้มาส่งมอบรถให้พี่สมภพนะครับตอนนี้เราจะสัมภาษณ์พี่สมภพหน่อยนะครับว่าพี่สมภพดูรถวอลโว่จากที่ไหนทำไมถึงมาซื้อรถที่ปอรุ่งเรืองออโต้ พี่สมภพไม่ได้ดูไม่ได้เห็นรถของจริงเลย และเออไม่ไม่ได้แล้วก็ทำเรื่องแบบไม่ได้จอด้วยครับเพราะว่าพี่เขาก็มีบทเลยอย่างอื่นมาเรามาฟังจากพี่สมภพดีกว่าพี่สมภพช่วยอธิบายหน่อยว่าทำไมถึง
ครับสวัสดีครับ
ดูรถปอรุ่งเรืองออโต้ครับ
ก็ ที่ดูรถออโต้ก็ดูจากเพจนะครับก็ รถก็ดูแล้วสวยผมเองเป็นคนชอบเล่นรถยุโรปอยู่แล้วแต่ผมไม่เคยเล่น Volvo ที่ตอนนี้ก็คืออยากจะลองเล่น Volvo เคยใช้แต่เบนซ์ตอนนี้พอเราเห็นรูปทรงแล้วมันสวยแวนมันดูแบบสปอร์ตสปอร์ตนิดนึง แล้วก็ดูจาก รีวิวน้องนนท์นะฮะ
อ่าเซลล์นนท์
แล้วแล้วน้องนนท์นี่เขาก็อธิบายแล้วก็บอกว่าเฮียก็เล่นรถวอลโว่
ครับ
ผมก็เลย เอ่อเอ่อผ่านมือเฮียมา เฮียเล่นรถวอลโว่อยู่แล้วผมก็เลยสนใจเพราะผมก็ไม่เคยเล่นรถวอลโว่ตอนนี้ว่าไอ้ตัว ตัวเนี้ย ก็คือ ดูจากรีวิวแล้วค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์ นะครับก็ทางเซลล์เขาทางเซลล์น้องนนท์นี่เขาจะอธิบายอะไรค่อนข้างละเอียดตอนนี้ผมมามองว่าการซื้อรถโดยที่ไม่ได้ดูที่รถ ผมไว้ใจทางเต็นท์มากกว่า นะฮะและไว้ใจ เซลล์ที่ขาย
ครับ
มากกว่าแล้วก็ เอาเอาออกมาเนี่ยก็คือรถนี่ก็มาถึงก็ประทับใจ
ครับผม
นะครับเมื่อก็เห็นแล้วไม่ไม่มีที่ติสักอย่าง แต่ผมมาส่งเองด้วยนี่ผมก็ถือว่ามั่นใจได้
ครับผม
นะครับเพราะว่าไม่เคยมีฮะที่เจ้าของเต็นท์มาส่งถึงแปดร้อยกิโลนะฮะไม่มีไม่มีไม่มีตอนนี้ก็วันนี้ก็ดีใจว่า ก็เห็นแล้วเราก็เราก็ภูมิใจนะทีแรกไม่คิดเหรอว่าเฮียจะมาเองเห็นน้องนนท์พูดให้ฟังผมก็ไม่เชื่อ เออเจ้าของรถอะไรจะมาส่งรถเองก็เลยมาส่งรถเองเราก็มั่นใจแล้วก็ได้เทสมาแล้วก็ เปลี่ยนขอเปลี่ยนของเหลวให้ก็ขายหมดทุกอย่างเราก็เลยสบายใจได้ เพราะที่นี่จะกระบี่มันจะลำบากตรงที่ว่า มันไม่มีศูนย์ใหญ่ๆของวอลโว่นะฮะแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็เห็นถ่ายรูปเปลี่ยนไส้กรองอะไรมาให้อะไรเรียบร้อยก็โอเค
ครับผม
นะครับขอบคุณมากเลยครับครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
คือพี่สมภพดูรถคันนี้ดูจากรูปแล้วก็ให้เซลล์ลงรีวิวให้
ครับ ครับ
รีวิวให้เสร็จแล้วพี่ผมก็ไม่ได้จองนะครับไอ้บอกให้ไปได้ไปจัดเลยเพราะว่า อย่าอย่าจัดก่อนเอาผมก็เลยตามใจพี่ภพให้เซลล์ให้ธนาคารเกียรตินาคิน เคเค
ครับ
พี พัฒระ
ครับ
มาจัดไปแล้วที่บ้านที่กระบี่เลยฮะจัดเสร็จแล้วเอออีกวันรู้ผลนะพี่ภพ
วันเดียว
วันเดียวรู้ผลเลยครับเห็นไหมฮะต้องขอบคุณผู้บริหาร เค เค พี ด้วยครับที่วันเดียวรู้ผล แล้วผมก็เลย ให้เซลล์นติดต่อพี่ภพอีกทีหนึ่งเพราะพี่ภพไม่ได้เห็นรถจริงเลยแล้วรีวิวจริงพี่ภพดูแล้วชอบมาก โอเคเลยโอนยอมมาหมื่นหมื่นบาทผมก็เลยขับรถมาส่งที่ จังหวัดกระบี่แปดร้อยโลออกมาแต่สิบเอ็ดโมงครึ่งมาถึงตอนสามทุ่มครึ่งก็ประมาณเกือบสิบเอ็ดชั่วโมง ตอนนี้เออทำการส่งมอบให้พี่ภพดีกว่า แล้วเออผมได้กลับไปเข้าโรงแรมนอนต่อก็ขอบคุณพี่ภพนะครับที่ดูรถเราไม่เห็นรถจริงแล้วซื้อเราเราขอบคุณมากนะครับขอให้พบและกิจการเฮงๆรวยๆนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับ ครับครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับพี่มอบคุณค่าให้ครับ
ครับ
โอเคครับบอลโลโต้นะครับฝากด้วยครับติดตามผมเล็กบอลโลโต้ยืนยันค้าขายแบบซื่อสัตย์ ส่งรถทั่วไทยไปทุกที่ที่มีทางสวัสดีครับพี่ครับ